สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดี สปป.ลาวนำเด้อค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ แล้วก็เป็นคลิปที่สรุปเนาะค่ะ คลิปนี้สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ สี่เซียนเนาะ จะมีของเลขลับน้ำโสมค่ะ เลขล็อกอุดร แล้วก็ ช.ชัยชาญค่ะ แล้วก็รวมของเจ๊ตา ก็เป็นสี่เซียนพอดี สี่ท่านเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ มื้อนี้ มื้อลาวพัฒนาออกพอดีเนาะ วันที่ 9 วันศุกร์พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เป็นวันที่ดีเนาะค่ะ ขอให้โชคดีเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางของเจ๊ตาสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ แคปหน้าจอผู้ใดมักหน่อยๆ เนาะ ชอบกะจัดค่ะ ขัดกะผ่านเนาะ วิ่งรูดสรุปของเจ๊จะมี 9 ค่ะ 9 สองตัว 59 90 590 ค่ะ เอา ไผชอบกะจัดนะคะ ของเจ๊ตาพารวย กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะค่ะ แล้วก็กำลังใจน้ำใจที่แต่ก่อนเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ บ่ลืมเด้อค่ะ เจ๊ตาบ่ลืมดอก จำได้อยู่ เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะ จำได้อยู่ เอามาเบิ่งของเลขลับน้ำโสมต่อไปค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ เลขลับน้ำโสมนี่ เด่นมา เน้นมากับเข้าเนาะค่ะ บ่เข้าแต่ตัวเจาะของเพิ่น เอา มีไผไปกับเลขลับน้ำโสมบ่ค่ะ ไปลาว สรุปเด่นเน้นเจาะ แต่ว่าเด่นของเพิ่นผัดบ่เข้าเนาะ เข้าไปล่าง 08 80 เนาะค่ะ เพิ่นเข้า เอา ถ้ามีไผได้ไผตามก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง มาไปใหม่เนาะค่ะ มาไปใหม่ ไปใหม่มื้อนี้ค่ะ กับเลขลับน้ำโสม เป็นวันที่ 9 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนา เลขลับน้ำโสมสรุปเนาะค่ะ สรุปของเพิ่นเด่นมาให้ 1 เด่นที่ 1 เน้นที่ 17 74 117 ค่ะ เจาะของเพิ่นสามตัว ไผชอบก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ ชอบคลิปสรุปเด่นเน้นเจาะนี่ เลขลับน้ำโสมก็บ่ได้ธรรมดาเนาะค่ะ พิจารณาเอาเนาะ มักเฮาก็ชอบ มักเฮาก็จัดเนาะค่ะ ถ้าขัดเฮาก็ผ่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังแรงใจทางช่องเนาะค่ะ ให้กำลังใจ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าล่ะค่ะ ผู้เพิ่นที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ เพิ่นที่เข้ามารับชมรับฟัง ให้กำลังแรงใจกันต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของเลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดร สรุปหลุดไปเนาะค่ะ บ่เข้าที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านมาวันที่ 7 เนาะค่ะ วันที่ 7 ที่ผ่านมาหลุดไป กราบขอโทษขออภัยแทนเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ ที่หลุดไปก็กราบขออภัย เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด หลุดไปก็ขออภัยหลายๆ เนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกอุดรนะคะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ตามโตใหม่ของเพิ่นต่อค่ะ มื้อแลง ตามต่อไปต่อวันใหม่เนาะ เอาสรุปเด่นเพิ่นให้มา 4 ค่ะ เด่นที่ 4 เน้นที่ 48 เจาะที่ 749 เนาะค่ะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ใครชอบ ชอบก็จัดไป พิจารณากันไปเนาะค่ะ เอาที่เราชอบเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ไปต่อกับเลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นมาให้แล้ว เจาะมาให้แล้วค่ะ เน้นมาให้แล้วเรียบร้อย น้อยๆ เนาะค่ะ แข็งๆ พิจารณาไปต่อเนาะ จะเป็นของใคร แคปหน้าจอค่ะ เอาไว้ไปลุ้นกัน แคปหน้าจอไปลุ้นกันค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของ ช.ชัยชาญค่ะ หลุดไปเนาะค่ะ วันที่ 7 ของ ช.ชัยชาญ สรุปเพิ่นเด่นเพิ่นวันที่ 7 หลุดไปค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปใหม่ กราบขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็เอฟซีทุกท่านยังให้กำลังแรงใจอยู่เนาะ เป็นกำลังใจที่ดี หลุดไปก็ไปใหม่ ตามต่อเนาะค่ะ วันที่ 9 เอฟซีผู้น่ารักน่ารักทุกท่านเนาะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา เพิ่นมากดไลค์ ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอาไปต่อค่ะ สรุป เด่น 2 เด่นที่ 2 ค่ะ เน้นที่ 52 50 เจาะที่ 529 ค่ะ เด่นเน้นเจาะ เอาว่าจังใดค่ะ เอฟซีทุกท่าน แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อเนาะ ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่ง วันศุกร์ที่วันที่ 9 เนาะ พฤษภาคม ไปลุ้นกันลาวพัฒนากับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะเปรียบเทียบให้เบิ่ง เบิ่งใส่กันจักหน้อยเนาะค่ะ เบิ่งใส่กันจักหน้อย เปรียบเทียบใส่กัน แต่ละเซียนเนาะ ถ้าเอฟซีใหม่ หรือจะเป็นเอฟซีเก่า ถ้าผ่านเข้ามาเห็นเนาะค่ะ ถ้าเข้ามาเห็น เบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งบ่ทัน ก็จะได้เห็นค่ะ เอา จะได้ลุ้นกัน เบิ่งใส่กัน ช.ชัยชาญ เลขลับนางฟ้าเนาะ เอ๊ะ บ่แม่น <laughs> เลขลับนางฟ้าว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยเนาะ กราบขออภัยหลายๆ เลขล็อกอุดรค่ะ ลับน้ำโสม เว้าหลายกะผิดไปเนาะ ขออภัยค่ะ อย่าถืออย่าซาเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายคนก็ธรรมดาเนาะค่ะ เอามาใส่กันกับเจ๊ปากแดงดู นั่น ว่าอีกล่ะ เจ๊ตาพารวย <laughs> ได้หัวแต่เช้าเลยพี่น้อง <laughs> หัวแน่แล้วเนาะ หัวต้อนรับความโชคดี บ่ต้องซีเรียสไปหลายเนาะค่ะ เว้าผิดเว้าถูกไปก็ได้ เจ๊ตาพารวย เบิ่งใส่กันกับเลขล็อกอุดรค่ะ ได้หัวย้อนบ่ ผิดเนาะเจ๊ตาเจ้าก็ได้ อ่านไปแล้วก็เว้าผิดแล้วพี่น้องเนาะ ธรรมดาบ่ หรือว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ น้อมรับเนาะค่ะ น้อมรับคำติชมคือเก่าเนาะ พี่น้องใจดีอยู่แล้วล่ะค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ เพิ่นก็บ่ซ่าดอก เพิ่นก็รู้อยู่ เว้าหลาย หลายคนหลายก็สิหลงแหน่ไป ลุ้นไปนำพร้อมเนาะค่ะ แนวทางพร้อม คิดนำแนวทางบ่เจ๊ตา แม่นค่ะ คิดนำอยู่มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ อยากให้พี่น้องโชคดีกันเนาะ อยากพาพี่น้องหมานๆ เนาะค่ะ เอาเด่นเน้นเจาะสรุปของเจ๊ตาแล้วเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะของเจ๊ตานะ เจ๊ตาก็ลุ้นซอยค่ะ ลุ้น ลุ้นเนาะ 2 ทุ่มครึ่ง แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ เอฟซี บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตาม มารับชมรับฟังเนาะ มาให้กำลังแรงใจ มาคอมเมนต์ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขกันค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย กราบขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ